นิยายเสียงข้ามมิติมาเป็นสนมที่อยากหย่าผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ ยี่สิบเจ็ด กลุ่มกบฏเคลื่อนไหวแล้ว อัญญาหรือสนมอันเฟยสกิดนางกำนันคนสนิทซิงเซียวให้ค่อยๆถอยห่างออกมาจากด้านหน้าแท่นพิธีแต่ทว่ากลับมีมือใครบางคนจับต้นแขนเธอไว้ คนที่จับต้นแขนเธอไว้คือฮองเฮาหยางหลานซูที่กำลังบีบต้นแขนเธออย่างแรงอัญญาพยายามสะบัดตัวออกจากมือบางนั้นทว่ามือนั้นราวกับมีแรงมหาศาลสะบัดอย่างไงก็ไม่ออกฮองเฮายิ้มให้เธอแต่แววตากลับไม่ยิ้มตาม อันเฟย เจ้าเป็นคนฉลาดคงดูสถานการณ์นี้ออกถ้าเจ้ายอมมอบองค์ชายให้ข้าคนนี้ข้าจะยอมปล่อยเจ้าไปสักครั้งอย่างมีชีวิต อัญญากระชับอ้อมแขนแน่นอย่างไงเธอก็ไม่ยอมส่งลูกชายตัวน้อยให้ฮองเฮาเด็ดขาดนึกว่าเธอไม่รู้หรือไงพอได้องค์ชายไปแล้วก็จะใช้เป็นตัวประกันบีบฮ่องเต้ให้ปลงพระชนเองเพื่อแลกชีวิตกับโอรสเพียงหนึ่งเดียว ไม่เพคะท่านกำลังคิดจะทำอะไรอย่านึกว่าคนอื่นไม่รู้อันเฟยโต้กลับฮองเฮาที่บีบแขนเธอแรงขึ้นไปอีก ขณะเดียวกันฮ่องเต้เฉินหลงที่เห็นฮองเฮากำลังจับตัวอันเฟยอยู่ก็เตรียมจะพุ่งไปหาแต่ทว่ากลับถูกเต๋อเฟยคว้าต้นแขนหนาเอาไว้แน่น ฝ่าบาทได้โปรดเพคะอย่าทิ้งหม่อมฉันไปเต๋อเฟยร้องให้สะอึกสะอื้นร่างบางสั่นเกาะแขนของพระองค์ไม่ปล่อย ฮ่องเต้เฉินหลงขมวดคิ้วแน่นพระองค์พยายามดึงแขนออกแต่เต๋อเฟยราวกับใช้แรงเฮือกสุดท้ายรั้งพระองค์เอาไว้ ปล่อยน้ำเสียงของพระองค์เข้มขึ้น หม่อมฉันกลัวเพคะเต๋อเฟยซุกตัวเข้าหาบีบต้นแขนพระองค์แน่นยิ่งขึ้น ฮ่องเต้เฉินหลงกัดฟันแน่นแม้เขาจะต้องการสลัดเต๋อเฟยออกไปเพียงใดแต่หากทำแรงเกินไปนั่นอาจจะกลายเป็นข้ออ้างให้ขุนนางกล่าวหาว่าเขาทำร้ายภรรยาของตนได้ ดวงตาคมเหลือบไปเห็นขุนนางบางคนที่ยืนมองอยู่ไม่ไกลหากเขาทำอะไรบุ่มบ่ามไปฮองเฮาหรือกลุ่มกบฏอาจใช้เรื่องนี้ป้ายสีเขาได้พระองค์จำต้องสะกดกลั้นอารมณ์ฮองเฮาสาวที่เห็นว่าทางด้านฮ่องเต้มีเต๋อเฟยค่อยช่วยเหลือรั้นตัวไว้อยู่นั้นหันมาตอบอันเฟย เจ้าคิดว่าข้ากล้าทำแล้วจะไม่กล้ารับผลอย่างนั้นหรือ พูดง่ายๆส่งเด็กมาหงสาวตรัสเสียงเรียบก่อนจะพยายามแย่งเด็กน้อยไปจากอ้อมแขนอันเฟย แต่อัญญาไม่ยอมรีบส่งลูกต่อให้นางกำนันซิงเซียวอุ้มเจ้าก้อนแป้งน้อยแทนทันที จากนั้นอัญญาก็หันมาประจันหน้ากับฮองเฮาด้วยดวงตาเย็นเฉียบตอนนี้เธอพร้อมสู้แล้วฮองเฮายกมือขึ้นตั้งท่าเตรียมพุ่งเข้าใส่นางไม่ใช่เพียงแค่สตรีในวังหลังที่มีดีแค่แผนการแต่ยังเป็นผู้มีฝีมือการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กแม้จะไม่ได้จับดาบเช่นแม่ทัพแต่ฝ่ามือของนางก็เคยสยบคนมานับไม่ถ้วน ปะทะกันฮองเฮาเป็นฝ่ายพุ่งเข้าโจมตีก่อนฝ่ามือเรียวตวัดเข้าหาอัญญาด้วยความเร็วอัญญาเบี่ยงตัวหลบได้อย่างฉิวเฉียดก่อนจะสวนกลับด้วยหมัดหนักๆเข้าหาไหล่บางของอีกฝ่าย แต่ฮองเฮากลับพลิกข้อมือรับแรงหมัดนั้นแล้วบิดข้อมือของอัญญาอย่างแรงอัญญากัดฟันก่อนจะพลิกตัวกลับและยกเท้าถีบเข้าใส่หน้าท้องของฮองเฮา ฮองเฮาถอยหลังไปเล็กน้อยแต่ไม่ได้กระทบกระเทือนมากนัก นางสะบัดชายแขนเสื้อแววตาเริ่มเปล่งประกายเอาเรื่อง เจ้าเก่งกว่าที่ข้าคิดหงสาวตรัสเสียงเย็นไม่นึกว่าอันเฟยที่แสนเรียบร้อยจะมีฝีมือการต่อสู้ขนาดนี้ ท่านก็เหมือนกันอัญญาเอ่ยตอบฮองเฮาที่ก่อนหน้านี้สวดมนต์ทานเจอย่างเดียวกลับมีฝีมือการต่อสู้ไม่แพ้องครักษ์หลวงเลยทีเดียวแต่เธอไม่ได้มีเวลามาชื่นชมคู่ต่อสู้มากนักฮองเฮาพุ่งเข้าใส่อีกครั้งคราวนี้นางใช้วิชาฝ่ามือหมื่นคลื่นสะบัดสะบัดฝ่ามือเข้าใส่จุดตายของอัญญาแต่เธอก็ไวพอที่จะเบี่ยงตัวหลบก่อนจะใช้ศอกกระแทกเข้าชายโครงของฮองเฮาอย่างแรง เสียงอักดังขึ้นเมื่อฮองเฮาเซไปข้างหลัง อัญญาไม่ปล่อยโอกาสเธอพลิกตัวใช้ฝ่าเท้าเตะเสยขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็ววูบฮองเฮายกแขนขึ้นรับแต่แรงเตะของอัญญาแรงเกินไปทำให้นางกระเด็นล้มลงกับพื้น เต๋อเฟยที่ยืนดูเหตุการณ์มาตลอดรีบร้องเสียงหลงก่อนจะผลักมือฮ่องเต้เฉินหลงออกแล้วรีบวิ่งมาประคองร่างของฮองเฮาขึ้นมาใบหน้าของเต๋อเฟยเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ท่านพี่เป็นอะไรหรือไม่ฮองเฮาหอบหายใจหนักขณะที่อัญญายังคงยืนอยู่ในท่าตั้งการ์ด มาเร็ว เสียงเข้มของฮ่องเต้แก่ดังขึ้น เงาร่างของกองกำลังจากตระกูลเฟิงพุ่งเข้ามาคุ้มกันฮ่องเต้ฮ่องเต้เฉินหลงไม่รอช้ารีบดึงอัญญาที่กลับมาอุ้มองค์ชายน้อยอีกครั้งก่อนจะสั่งเสียงเฉียบ ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ กองกำลังตระกูลเฟิงคุ้มกันขบวนเสด็จขณะที่เสียงโกลาหลเริ่มดังขึ้นจากอีกด้านของแท่นบูชาฟ้าดินกลุ่มกบฏเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว อัญญาหันกลับไปมองฮองเฮาที่กำลังถูกเต๋อเฟยประคองขึ้นมา นางยังคงจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาของผู้ชนะ อัญญาไม่เสียเวลามองนานกว่านั้นเธอรีบตามฮ่องเต้เฉินหลงและกองกำลังตระกูลเฟิงไปยังเส้นทางหลบหนีที่เตรียมไว้ตอนนี้อะไรก็ไม่สำคัญเท่าหลบหนีออกจากความวุ่นวายหนีก่อน ระหว่างนี้ฮ่องเต้เองก็ไม่ได้อยู่ว่างมังกรหนุ่มสะบัดกระบี่ในมือฟาดฟันศัตรูที่ด่าหน้าเข้ามาไม่หยุดแม้จะเป็นโอรสวรรค์แต่ก็ผ่านสนามรบมานับไม่ถ้วนฝีมือของพระองค์จึงไม่ได้มีไว้แค่ประดับบารมี คุ้มกันฝ่าบาทเสียงตะโกนของแม่ทัพเฟิงอวินดังขึ้นเขากวาดดาบตัดผ่านศัตรูตรงหน้าก่อนจะกระโจนเข้าไปคุ้มกันด้านข้างของฮ่องเต้ มหาขันธีเหยียนฟู่ที่ปกติอยู่แต่ในวังวันนี้กลับจับกระบี่อย่างคล่องแคล่วปัดป้องกันโจมตีจากเหล่ากลุ่มกบฏที่พุ่งเข้าหา ขณะที่สมรภูมิรอบตัวลุกเป็นไฟอัญญาหรือพระสนมอันเฟยพยายามเบียดตัวหลบในเงามืดมือหนึ่งกระชับร่างองค์ชายเสี่ยวหลงแน่นขณะที่อีกมือกำมีดสั้นไว้เผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พระสนมรีบไปขึ้นม้าเหยียนฟู่ร้องเตือน อัญญากัดฟันก่อนจะวิ่งไปที่ม้าที่เตรียมไว้เธอจัดเสื้อคลุมให้แน่นขึ้นใช้ผ้าผูกองค์ชายน้อยไว้ด้านหน้าอกของตัวเองอย่างแน่นหนาจากนั้นกระโดดขึ้นไปบนหลังม้าได้อย่างคล่องแคล่วราวกับทำมาตลอดชีวิต ฮ่องเต้เฉินหลงปลายตามองนิดหนึ่งก่อนจะขึ้นม้าไปบ้างมือใหญ่กระชับบังเหียนแน่น ซิงเซียวที่กำลังมึนงงว่าควรหนีไปทางไหนถูกเหยียนฟู่ดึงขึ้นไปนั่งข้างหน้าเขาบนหลังม้าอีกตัว เกาะแน่นๆมหาขันธีเอ่ยสั้นๆก่อนจะกระตุกบังเหียนให้ม้าพุ่งออกไป เสียงกีบม้ากระทบพื้นดังสะท้อนก้องไปทั่วพวกเขาเร่งม้าฝ่าความมืดมุ่งหน้าไปยังเส้นทางที่เตรียมไว้ ข้างหน้าและข้างหลังเป็นแม่ทัพเฟิงเอินและกองกำลังตระกูลเฟิงเป็นกลุ่มเปิดเส้นทางให้ขบวนเสด็จหลบหนีและระวังหลังให้พวกเขา ลมกลางคืนพัดแรงพัดผ่านร่างของพวกเขาที่กำลังเร่งฝีเท้าไปข้างหน้าอัญญาก้มลงมองเสี่ยวหลงที่ยังคงหลับปุ๋ยอยู่บนอกของเธอแม้สถานการณ์รอบข้างจะวุ่นวายเพียงใดเด็กน้อยกลับไม่ได้รับรู้ เจ้าหนูนี่ช่างไม่กลัวอะไรเลยแฮะอัญญาพึมพำ ขบวนม้าเร่งฝีเท้ามาไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิตฮ่องเต้เฉินหลงอยู่ข้างอัญญาไม่ห่างแม่ทัพเฟิงอวินและกองกำลังตระกูลเฟิงเป็นแนวหน้าเปิดทางและระวังหลังให้ขณะที่มหาขันทีเหยียนฟู่คอยดูแลอยู่หลังฮ่องเต้ไม่ห่าง เสียงกีบม้ากระแทกพื้นดินดังสะท้อนทั่วหุบเขาอัญญาเองก็ขยับตัวให้มั่นคงแขนของเธอกระชับองค์ชายเสี่ยวแหลงหลั่นเด็กน้อยขยับตัวเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่รู้สึกถึงอันตรายรอบด้าน พระสนมระวังด้านข้าง เสียงเตือนของแม่ทัพเฟิงดังขึ้นไม่ทันไรอัญญาก็เห็นเงาทะมึนพุ่งออกมาจากแนวป่า ซุ่มโจมตี เงาร่างกลุ่มนักฆ่าในชุดดำกระโจนออกจากเงามืดพวกมันขี่ม้าดักซ้ายขวาฟันดาบเข้าใส่พวกเขาทันที อัญญาเบี่ยงตัวหลบอย่างหวุดหวิดมือหนึ่งประคองลูกอีกมือกระชากมีดสั้นจากเอวแล้วแทงสวนไปทันที เลือดสาดกระเซ็นนักฆ่าผู้นั้นร้องลั่นก่อนร่วงตกจากหลังม้า รีบไปต่ออย่าหยุดฮ่องเต้เฉินหลงตวาดก้องฟันกระบี่ในมือสังหารศัตรูอย่างไร้ความปราณีก่อนจะควบม้ามาอยู่ข้างอันเฟย แม่ทัพเฟิงอวินเองเองก็พุ่งเข้าปะทะปะทะพวกเขาต้องปกป้องฮ่องเต้และองค์ชายให้ได้ อัญญากัดฟันขี่ม้าพุ่งไปข้างหน้า ตอนนี้ที่แท่นบูชาฟ้าดินที่เต็มเป็นด้วยเลือดไหลนองอยู่ในความสงบแล้วโดยฮองเฮาได้คุมสถานการณ์ไว้ใครขัดขืนฮองเฮาก็ฆ่าไม่เว้นพระนางกำลังนั่งอยู่บัลลังก์ด้วยท่าทางสบายๆเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นคนละคนเลยทีเดียว ทำอย่างไงก็ได้ให้ฮ่องเต้เฉินหลงและองค์ชายตายและต้องนำศพกลับมาให้ข้าเห็นให้จงได้ฮองเฮาสั่งเต๋อหมิงรองแม่ทัพเสียงเรียบ ได้พะยะค่ะเต๋อหมิงรับคำสั่งแล้วรีบขอตัวไปจัดการตามที่ฮองเฮาหรือว่าที่ฮ่องเต้หญิงสั่ง หยางหลานซูที่กำลังนั่งมองเบื้องล่างจากบัลลังก์ อย่าโทษข้าเลยใครใช้ให้ท่านอยู่ขวางบัลลังก์ที่ข้าต้องการ ไม่ต้องห่วงข้าจะดูแลแผ่นดินนี้แทนท่านเองสามีของข้า หงสาวก็ยิ้มอย่างสมปรารถนาในที่สุดฝันกำลังจะเป็นจริงแล้ว